แต่ทำไมผมมีความคิดอย่างนั้นเพราะว่าตอนอายุ
เออ
17-18 เนี่ยผมไปอ่านปรัชญาของคาร์ล มาร์กซ์มาคาร์ล มาร์กซ์ก็คือเป็นหนังสือที่ประเทศคอมมิวนิสต์เอาไปใช้
โซเชียลลิสต์
ในการ คือผมอ่านหนังสือปรัชญาของคาร์ล มาร์กซ์เนี่ย
เออ
จริงๆเนี่ยอ่านเป็นภาษาจีนที่เพราะว่าคาร์ล มาร์กซ์นี่เป็นคนเยอรมันนะ
อ่า
เป็นคนเยอรมันนะใช่ไหม
ครับ
แต่ผมอ่านจากแปลมาเป็นภาษาจีน
ครับ
แล้วก็อ่านจาก นักเขียนจีนหลายอย่างที่เขียนในสไตล์แบบนี้คือปรัชญาคาร์ล
อืม
มาร์กซ์เนี่ยเขาเน้นเรื่อง คนเนี่ย ต้องรวยห่างไม่ห่างไกลเยอะไอ้เราเลยไปตีว่าต้องเท่าเทียมหมดจริงๆไม่ใช่คือรวยจนเนี่ยต้องห่างไม่เยอะซึ่งจริงๆในโลกนี้ก็อย่างรัสเซียมาใช้จีนมาใช้คิวบามาใช้ นะแล้วก็จริงๆที่ใช้สำเร็จมาเนี่ยที่สุดเลยนะก็คือก็มีฟินแลนด์สวีเดน
อืม
นอร์เวย์เดนมาร์ก
นอร์เวย์ อ่า
กลุ่มประเทศเนี่ย จริงๆใช้ เป็นประสบความสำเร็จมากเลยที่ว่าเพราะอะไร
อืม
คุณไปดูแล้วกลุ่มเนี้ย นะ
อืม
การศึกษาก็ต้นๆของโลกโปร่งใสก็ต้นๆของโลกคอร์รัปชันก็น้อยน้อยของโลก
อืม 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 อืม
คุณภาพชีวิตคนก็ดีของโลกแล้วก็รวยจนก็ห่างกันไม่เยอะ
อืม อืม
นี่คือปรัชญาของเขาอะ
อันนี้คือพอไปดูแล้วซึ่งสังคมอเมริกัน
ซึ่ง
ตะวันตกไม่ใช่อย่างนั้น
ตัวเนี่ยเราถูกไอ้กันเนี่ยมาป้ายสีหมดไงโอ้ชั่วร้ายเอ่ยทรราชเอ่ย
นะ
เผด็จการเอ่ยมันก็เนี่ยอย่างเงี้ยเอาเพราะไอ้การมันคุมสื่อของโลกไว้เนี่ย
อืม อ่า
ใช่ไหมใน70 ปีมาเนี้ย ก็จริงๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าพูดยากมากคือระบบ ไอ้ทุนนิยมมันไม่ได้ชั่วร้ายหรอก แต่บางทีพอมันพัฒนามาเรื่อยๆเลยมันกลายเป็นอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าไป ไอ้ความรวยไปซื้ออำนาจรัฐ
อืม
ไปใช้อะไรต่างๆทำให้มันเพี้ยนไป ใช่ไหม
อืมอืม
โดยเฉพาะเมืองไทยเนี่ยตัวนี้เพี้ยนเยอะมาก
พออ่านแล้วคาร์มาร์กแล้วคุณอภิสิทธิ์เลยคิดว่า ตอนตกไม่เป็นธรรมกับ พวกเราหรือไงครับ ที่บอกเรื่องของว่า
คือเรียนตรงๆนะ
ไม่รู้จักให้ไม่รู้จักเสียเปรียบไม่รู้จักการให้ไม่ยอมเสียเปรียบ
ชีวิตที่ผม
แล้วก็เรียกว่าคิดแต่จะได้เปรียบตลอดเวลามันเป็นอันนี้ป่ะที่ทำให้เรามองเห็นว่ามัน ไม่ใช่ สิ่งที่ถูกเชิญนะ
คืออย่างนี้ เอาง่ายๆเนี่ยผมคิดว่าชีวิตที่ผม
อืม
โชคดีประสบความสำเร็จมาจนถึงวันทุกวันนี้เนี่ย
อืม
ผมก็ใช้ ตำราคาร์ล มาร์กซ์บวกปรัชญาของจีน มาผสมผสานในการใช้ชีวิต
อืม
นะแล้วก็ดำเนินธุรกิจ
อืม
นะ
อืม
เอาพูดตรงๆเลยเพราะว่าผมเรียนแค่ป.7 นี่ผมไม่เรียนที่ไหนเลยเอาง่ายๆจบแล้วก็มาทำงานเนี่ยตลอดชีวิตเนี่ย
เออ อืม
นี่คืออันหนึ่งที่ เนี่ยเราก็งงว่าเรามาได้อย่างไรอ๋อคิดไปคิดมาเนี่ย มันอ่านแล้วเรา คล้ายๆว่าแต่อย่างที่ผมพูดใน TikTok ว่าจริงๆเนี่ยที่จะสอนคนทุกคนเลยนะว่า
เออ
คือ ทำงานเยอะๆคุณทำอะไรทำให้เยอะๆนะ
เออ
ทำให้เยอะๆกว่าคนรุ่นเดียวกันนะ
เออ
ใช้คำว่าคนโดยไม่ มองค่าตอบแทน
เออ
เพราะส่วนใหญ่ทำเยอะเกินเยอะเกินเขตก็บอกไอ้กูได้อะไร แล้วกูจะได้อะไร มีประโยชน์อะไรนี่คืออันแต่อย่าลืมว่าการทำเยอะเนี่ยทำให้ คุณเนี่ย คุณติดอาวุธในตัวเองเนี่ย มีศักยภาพเหนือคนรุ่นเดียวกัน หรือเหนือคนรุ่นใกล้เคียง
อืม อันนี้อาจจะเป็นหนทางอันหนึ่งที่ว่าทำให้เราเรียนรู้ได้เร็วแล้วก็สั่งสมประสบการณ์ติดอาวุธให้กับตัวเองทางปัญญา
ใช่ไหม
แล้วก็เพิ่มขีดความสามารถกับตนเองใช่ไหมครับอย่าไปคิดว่าเราได้
ใช่ ถูกไหมเอาอย่างยกตัวอย่างว่า
ไม่คุ้มอะไรอย่างเงี้ย
เรา เงินเดือน30,000เราทำเงินเดือนได้เราทำงานได้60,000เลย
เออ
คุณจะบอกว่ากูได้อะไร
เออ
โอเคอาจจะไม่ได้ เพราะบางทีองค์กรมันคนหมู่เยอะเขาให้อย่างนี้ไม่ได้
เออ
แต่คุณอย่าลืมว่า
เออ
ไม่ได้ไม่เป็นไรแต่จริงๆอ่ะถ้าคุณออกจากบริษัทนี้เมื่อไหร่เนี่ย
เออ
และคุณใช้ความขีดความสามารถคุณตรงนั้นน่ะค่าตัวคือคุณ60,000นะ
เออ
ไม่ใช่30,000นะอย่างน้อยค่าตัวก็45,000ถึง60,000นะ แต่คนไม่คิดไงไอ้กูทำแล้วกูได้อะไรวะไอ้เพื่อนรุ่นเดียวกันมันไม่เห็นต้องทำอย่างนี้เลยเอ้า
อืม
นี่คืออันหนึ่งนะ
อ่ะ